สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมตอนนี้ก็ใกล้จะช่วงเย็นแล้วเนาะนะครับ วันเวลานะครับผ่านไปรวดเร็วเหลือเกินนะครับ คลิปนี้ก็จะมาให้ความรู้กับ FC นะครับ เรื่องของการลดน้ำหนักแล้วก็คุมอาหารนะครับผม ตอนนี้แมงกะบี้ก็มาหามุมนะครับ ก็คือได้ตรงป่าที่มีต้นไม้ ก็ยังพอมีต้นไม้อยู่นะครับ ก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับ ป่าก็ ยังให้ความ ร่มเย็นกับเรานะครับ ตรงนี้แมงกะบี้ก็มาทำคลิปนะครับผม ก็นะครับวันนี้นะครับเรื่องของสุขภาพนะครับ ก็ที่แมงกะบี้มันทำคลิปนี้ก็คือเป็นบอกเคล็ดลับนะครับผม เคล็ดลับที่บอกกันได้ นะครับ เคล็ดลับจริงๆก็ลับไหมก็ไม่ลับหรอกนะครับ จริงๆแมงกะบี้ก็ฟังมาอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ เอามาลองใช้ ลองดูไงว่าเอ๊ะมันจะทำได้จริงไหม ตอนแรกเลยนะที่ผมเห็นเนี่ยก็คือว่าเขาบอกว่า ลดน้ำหนัก แบบไม่ต้องทานยามันทำได้เหรอ นะครับ และสุดท้ายทำได้ไหมก็ทำได้จริงๆนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ FC นะครับ ใครที่ อยากจะกลับมามีหุ่นดีสุขภาพดีแล้วก็ รูปร่างที่ดี นะครับผม อันดับแรกเลยนะครับให้ FC ควบคุมอาหารให้ได้ก่อนนะครับ บางคนอ่ะ ไปออกกำลังกาย คิดว่าการออกกำลังกายน่ะจะเป็นการ ลดน้ำหนักที่ดีที่สุดต้องบอกกับ FC แล้วว่าไม่ใช่ เราต้องมีความรู้ก่อน จริงอยู่ที่การออกกำลังกายนั้นก็มีส่วนช่วย ทำให้น้ำหนักลดลงไปเร็ว แต่ก็ยังไม่สำคัญเท่าข้อนี้ ข้อนี้ก็คือการกินครับทุกคน เรื่องใกล้ตัวมาก อันดับแรกเลยทุกคนต้องควบคุมการกิน ควบคุมอย่างไรนะครับ FC อาจจะสงสัยกันนะครับ 1นะครับ ของหวาน อันนี้คือเบอร์หนึ่งเลยนะที่ทำให้คนอ้วน มีไขมันเยอะหนึ่งก็คือน้ำตาล อะไรที่เป็นน้ำตาลส่วนประกอบของน้ำตาล นะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนมเป็นข้าวเป็น น้ำต่างๆ พวกที่มีน้ำตาลเยอะๆผลไม้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เราต้อง ลดปริมาณน้ำตาลพวกนี้ลงหรือกินในปริมาณที่เหมาะสมไม่เยอะมาก นะครับ ข้อ2นะครับ ไขมัน หรือน้ำมันนะครับ เราเรียกว่าน้ำมันดีกว่า เพราะว่าน้ำมันที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันจะสะสมไปเป็นไขมันอยู่ในร่างกาย นะครับร่างกายเราเก็บไขมันเพื่อเป็นพลังงาน สำรองในการ ใช้พลังงานแต่น้ำตาลเนี่ยเป็นพลังงานหลัก ของร่างกายแล้วก็ดึงไขมันมาเป็นพลังงานอีกทีหนึ่งนะครับ ไขมันน้ำมันนะครับก็คือ น้ำมันพืช น้ำมันหมูใช่หมดครับ ของมันใช่หมดเลย นะครับผมเนื้อสัตว์ เนื้อหมูสามชั้นตรงมันก็ใช่ไก่มันใช่หมดครับ สัตว์ เกือบทุกชนิดแหละที่มีมันนะครับเนื้อวัวก็มีมัน นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ สองข้อนี้ เอาให้ได้ก่อน เราลดน้ำตาลลดน้ำมัน ลดคำว่าลด นะครับ ถ้า FC อยากปฏิบัติตามผมนะครับคือต้อง มีระเบียบวินัยในตัวเอง นะครับ อย่างผมเนี่ย กาแฟก็เป็นสิ่งที่คนเรานิยมกินกันแต่ กาแฟน่ะ ไม่ควรกินเยอะแล้วก็ไม่ควรใส่หวานใส่นมเยอะ นะครับ อันนี้ยังไม่นับพวกชาไข่มุกพวกชาเย็นพวก น้ำชงต่างๆที่ใส่หวานๆนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นต้องบอกกับ FC ว่า FC ต้องเลือกอาหารในการกินนะครับ อันนี้เอาง่ายๆก่อนเลยถ้า FC ตัดน้ำตาลกับน้ำมันออก ค่อยๆลดลงมาเดี๋ยว FC จะมีรูปร่างที่ค่อยๆดีขึ้น จากอ้วน ค่อยๆยุบลงมายุบลงมาเหลือหุ่นที่ ดูแล้วคือกำลังเหมาะสมเหมือนผมเนี่ย FC ดูผมนะครับ ตอนนี้ก็มี FC หลายท่านมาทักแมงกะบี้ว่าเอ๊ะแมงกะบี้ผอมลงเยอะนะ ใช่ครับเพราะว่ากว่าผมจะผอมลงเยอะเนี่ยผมก็ใช้เวลาหลายเดือนเหมือนกัน นะครับในการเขาเรียกว่าควบคุมอาหาร ไม่ใช่ว่าผมอดอาหาร หรือควบคุมอาหารวันสองวันผมจะผอมเลยนะครับไม่ใช่ เป็นเดือนนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าผม เข้าเดือนที่2หรือเข้าเดือนที่3ผมก็ไม่รู้นะครับ คือมันเกิดจากพฤติกรรมการกิน เรากินให้น้อยลงแล้วก็กิน อะไรที่เราควบคุมนะครับอย่างข้าว แต่ก่อนเนี่ยคือผมกินไม่จำกัด อันไหนอร่อย อย่างสมมุติว่าผมตักมา2ทัพพี กับข้าวอร่อยตักมาอีก 4-5 ทัพพี มันจะไปไหนนะครับอ้วนสิฮะ ข้าวกินเยอะอ้วนไหมอ้วนครับ มาถึงเรื่องข้าว ต้องแนะนำ FC อย่างนี้นะ ข้าวอ่ะมันทุกข้าวแหละ ถ้ามันกินเข้าไปแล้วมันก็ย่อยเป็นน้ำตาลแต่ มันก็เป็นน้ำตาลที่เอาไปใช้พลังงานนั่นแหละ นะครับ แต่คราวนี้มันจะมีข้าวอยู่ประเภทหนึ่ง มันมีระหว่างข้าวเจ้าก็คือข้าวสวยใช่ไหม กับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวจะน้ำตาลเยอะ เยอะกว่าข้าวเจ้ามากๆ สังเกตว่าใครกินข้าวเหนียวช่วงประมาณมื้อกลางวันใช่ไหมจะรู้สึกง่วงมากเลย ไอ้ที่ง่วงก็เพราะว่าน้ำตาลมันเยอะไงน้ำตาลก็ส่งผลให้เราเนี่ย รู้สึกแบบ ผ่อนคลายอยากนอนอะไรประมาณนี้นะ คือตอนนี้คือผมไม่กินเลยนะข้าวเหนียว นะครับ เพราะว่าข้าวเหนียวไม่ใช่สายสุขภาพ นะครับ บางคนอาจจะพูดถูกนะว่าคน อย่างยกตัวอย่างว่าคนอีสานกินมาต้องนานไม่เห็นเป็นอะไรนะครับ ใช่อาจจะไม่เป็นอะไรแต่จริงๆแล้ว ของกินแต่ละอย่างที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันมีแคลอรี่ มันมีพลังงานในตัวอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็ต้องทำความเข้าใจว่าข้าวกินเข้าไปแล้วมันก็เปลี่ยน ข้าวที่เรากินจากแป้ง ก็กลายเป็นน้ำตาล นะครับ จำไว้นะครับว่าวันหนึ่งคนเราจะกินน้ำตาลได้ไม่เกิน16กรัม16กรัม FC ลองตักน้ำตาลทรายมาชั่งกิโลดูว่า16กรัมเนี่ย มันประมาณเท่าไหร่ นะครับกี่ช้อนชา นะครับ ผมก็ไม่รู้นะว่าคำว่า16กรัมเนี่ยมันจะได้กี่ช้อนชา ถ้าร่างกายเรารับน้ำตาลเกิน16กรัมจะเกิดอะไรขึ้น ร่างกายเราจะผลิตน้ำตาลเนี่ย ก็เปลี่ยนเป็นไขมันทันทีเลย ไขมันก็จะมีไขมันดีและไขมันเลวคือ2อย่างมันคู่กัน นะครับ แต่ที่เขาออกมาเตือนกันก็คือเรื่องน้ำมันพืช นะครับ น้ำมันพืชเนี่ยจริงๆแล้ว มันเป็นอะไรนะ มันเป็นสิ่งที่แบบ ทำให้คนอ้วนง่ายนะ สังเกตดูนะครับ อาหารชนิดไหนที่ใช้น้ำมันพืชก็คือผัดข้าวทอดไข่เจียวไข่ ทอดหมูทอดไก่ใช้น้ำมันพืชหมดเลย นะครับ น้ำมันพืชมัน ถ้ากินเยอะมันไม่ดีต่อร่างกายนะทุกคนนะแต่เราก็เข้าใจแล้วว่าเห็น กินกันมาต้องนานนะครับแต่อันนี้เราก็บอกในแง่ของการควบคุมอาหาร เป็นอะไรเป็นวิธีแนะนำนะครับถ้าใครมาฟังผมแล้ว ฟังแล้วไม่เข้าใจหรือฟังแล้วคิดว่ามันยากเกินก็ไม่ต้องทำก็ได้นะครับ เพราะว่า ผมก็บอกว่า นี่นะผมทำแบบนี้ แล้วผมเนี่ย น้ำหนักลงแล้วก็ร่างกายผมก็ผอมลงก็ผมทำแบบนี้ ลดน้ำตาลลดความหวาน กาแฟจากที่เคยกินหวาน หวานฉ่ำๆก็ลดลงมาเหลือหวานน้อย และตอนนี้ผม ไม่ใส่น้ำตาลก็กลายเป็นกาแฟดำนะครับ ส่วนอาหารกับข้าวให้เน้นของนึ่งของต้ม เข้าไว้ ที่ปราศจากน้ำมันนะทุกคน นะครับ ถ้าใครเคยกินแบบ แกง พวกไข่พะโล้อะไรพวกนี้หวานเจี๊ยบเลยนะครับแล้วก็พวกผัดอาหารต่างๆนะครับของทอดต่างๆอร่อยอยู่ครับแต่ว่า ถ้าเรากินเข้าไปเราก็ได้ไขมันมาด้วย นะครับเหมือนกันเหมือนเรากินหมูเหมือนกันข้าวขาหมูหรือพวก เนื้อหมูที่ติดมันมาเนี่ยเรากินเข้าไป มันก็สะสมในร่างกายเราเหมือนกันนะครับ อันนี้คือหลักๆนะครับที่ผม ใช้อยู่ณตอนนี้ที่แบบว่าผมไม่ต้องออกกำลังกาย นะครับ คือผมใช้วิธีการเดิน นะครับวิธีการเดิน การทำงานรอบๆบ้านเป็นการออกกำลังกายในตัวนะครับอาจจะไม่ได้แบบ เยอะแยะมากมายแต่มันทำให้ ร่างกายเราได้ขยับ ร่างกายเราได้เคลื่อนไหว นะครับผม แล้วก็ ผมน่ะ กินข้าว2มื้อ อันนี้แนะนำ FC นะให้ FC เนี่ย กินข้าว2มื้อนะ คือ2มื้อเนี่ยเราสามารถกินเต็มที่ได้เพราะว่า เช้ากับกลางวันน่ะร่างกายเราต้องการพลังงานเพื่อที่จะเอามาใช้ ในการทำงานของเรา ส่งเลี้ยงไปทางยังสมอง นะครับ ส่วนช่วงเย็นนั้นเป็นมื้อที่ไม่สำคัญ หลายคนมองข้ามว่ามื้อเย็นน่ะมันเป็นมื้อที่อร่อยที่สุด จริงไม่เถียง เพราะผมเคย กินอ้วนมาก่อนก็ ผมชอบที่สุดก็คือมื้อเย็นนะครับมันอร่อยอ่ะ กินเข้าไปนู่นเตลิดไป 2-3 ทุ่มก็ยังไม่หยุดนะครับ โดยเฉพาะร้านบุฟเฟ่ นะครับหมูกระทะนี่ขึ้นชื่อนะครับ แหล่งรวมความอ้วนนะครับ ช่วงเย็นตัดออกไปซะ นะครับ ช่วงเย็น ไม่ได้ให้อดอาหารแต่ ให้ FC ตัดคาร์โบไฮเดรต ตัดแป้งออก จำไว้นะครับตัด2อย่างนี้ แป้งกับคาร์โบไฮเดรต นะครับ ข้าวเนี่ยก็คือเราไม่กิน คาร์โบไฮเดรต ก็คือกลุ่มพวก เผือกพวกมันพวกเหมือนกัน พวกที่ให้พลังงานนะครับ ให้เรากินสิ่งที่เป็นโปรตีน เช่นเนื้อปลา ปลาน่ะกินได้ แล้วก็เนื้อสัตว์เนื้อสัตว์นี่คือให้เลือกเนื้อสันในหรือเนื้อแดงนะ ถ้าเป็นหมูก็ให้กินเนื้ออย่างเดียวเลยครับเนื้ออย่างเดียว เนื้อหมูเนื้อวัวกินเนื้ออย่างเดียวไก่ก็เหมือนกัน ไก่ก็เอาตรงอกไก่เอาตรงสันใน อะไรก็ว่าไปเลือก เลือกเนื้อที่เป็นเนื้อจริงๆที่ไม่มีมันติด ได้อยู่ นะครับ ไม่ใช่ว่ามันกินไม่ได้นะเนื้อสัตว์กินได้เนื้อสัตว์เป็นโปรตีนนะครับ ให้ตัด มันออกไปนะครับผม ก็อย่าอดอาหารให้กินครบ3มื้อแต่มื้อเย็น ไม่กินข้าวให้กินอย่างอื่นอย่างผมก็มีผลไม้เสริม ของผมน่ะก็จะแบบ พวกเนื้อบ้างที่ผมบอกกันนะเนื้อที่เป็นเนื้อจริงๆ เราเอามานึ่งบ้างเอามาต้มบ้าง เขาเรียกว่าสายคลีนนะครับสายคลีนนะฮะ ผลไม้แล้วก็ กินผลไม้ที่มันไม่ใช่หวานมากก็หากินได้ทั่วไปก็เช่นกล้วยฝรั่ง สับปะรด นะครับแตงโม นะครับอะไรกันแก้วมังกรนะครับ วันนี้ผมได้อันนี้มาแตงไทยแตงไทยนะครับ พวกลำไยกินได้ไหมได้แต่อย่ากินเยอะมากลำไยลูกนึงก็หวานเจี๊ยบแล้ว ลำไยนะหวานทุเรียนนะก็หวาน นะครับผลไม้ที่มีรสหวานมากกินได้ไหมกินได้แต่ให้กิน ในปริมาณที่น้อยมากๆแต่ผมก็ว่ามันอดห้ามใจไม่ได้หรอกของมันอร่อยเนาะ อย่างทุเรียนเนาะกินมาพูนึงพอแล้วไม่ได้ใช่ไหมใจบอกไม่ได้มันอร่อยต้องกินอีกนั่นแหละ เพราะความหวานไง หวานมันอร่อยมันก็ทำให้เรากินเตลิดนะครับเพราะฉะนั้น ต้องควบคุมอาหาร และนี่ก็คือเคล็ดลับสั้นๆง่ายๆนะครับ2วิธีลดน้ำตาลลดความหวาน ลดไขมันลดน้ำมัน แล้ว FC จะเริ่มมีสุขภาพที่ดีขึ้น นะครับ อย่างเห็นได้ชัด นะครับผม ก็นี่คือ2วิธีนะครับที่ผมแนะนำให้ FC รู้จักวิธีการ ควบคุมอาหาร นะครับ ถ้า FC ลองทำตาม ลองดูนะครับแต่อาจจะใช้เวลาและต้องมีความอดทนจริงๆ ต้องหักห้ามใจ โรคต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับร่างกายเราเนี่ย มันเกิดจากปากเราครับ ปากเรากินอะไรเข้าไป อาหารที่เรากินเข้าไปนั่นแหละมันทำให้เกิดโรค นะครับ เพราะฉะนั้น เราต้องมีความรู้ในเรื่องของการลดน้ำหนักแล้วก็คุมน้ำหนัก นะครับ ปัจจุบันนี้ยังไม่รู้เลยว่าน้ำหนักผมเท่าไหร่แต่ว่าที่ผมไป ชั่งตอนนั้นล่าสุดมัน74โลนะแต่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่ามันยังเท่าเดิมหรือ ลดลงไปแล้วหรือมันเพิ่มหรือยังไงผมก็ยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวต้องหาวันว่างไป ชั่งน้ำหนักดูว่าน้ำหนักเรายังคงที่ไหมหรือเพิ่มขึ้นหรือลดลง นะครับ คือช่วงเนี้ย ที่ผมบอกว่าทำไมเพิ่มบางทีผมมีการกินเนื้อสัตว์ อย่างไก่เนี่ยผมกินเข้าไปอย่างหมู อาจจะมีมันบ้างเล็กๆน้อยๆกินพวกมันบ้าง กินพวกเผือกบ้างมันก็จะได้พวกแป้งเยอะไง นะครับแต่เราก็ไม่รู้ว่า เรากินพวกนี้เข้าไปแล้วเนี่ยน้ำหนักเราจะเพิ่มไหม นะครับ หรือ มันเผาผลาญหมดนะครับ อ่ะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ